ครับเย็นครับเย็นเย็น
จำนามสกุลตัวเองได้ปะคะใช่
ธันวาแสงสุข
โอ้โห อันนี้ก็หล่อไม่แพ้เพื่อนคุณ
ชื่อเล่นชื่อแดง
โอ้ชื่อแดงหล่อด้วยครับเสื้อสีแดงอีกต่างหาก
แดงเบลลี่
ท่านผู้ช่วยแล้วต้องดูแลลูกบ้านใช่ไหมคะแกล้งใครไม่ได้แกล้งใครไม่ได้นะ รายงานตัวค่ะ
ตอนนี้มีโอกาสได้ย้ำเลย
การพูดด้วยดีเป็นบางครั้ง
ก็มีดีบางครั้ง
ท่านผู้ช่วยแล้วต้องดูแลลูกบ้านใช่ไหมคะแกล้งใครไม่ได้แกล้งใครไม่ได้นะ รายงานตัวค่ะ มาตบมือต้อนรับหน่อย
ของสำเริง
รายงานหน่อยว่าเพื่อนฉันดีไหม
บอกเลยบอกเลย
ฮะ
ย้ำเลยย้ำเลย
เอาผ่านเถอะผ่านเถอะเอาคนต่อไปนี่พระเอกมาใหม่
สำเริงสุขปังครับ
ว้าเป็นคนที่ยิ้มหล่อที่สุดยิ้มสวยโอ้โหยิ้มสวยคนต่อไป สวัสดีค่ะ
ไปทำคอนเทนต์นะ จะตัดฉันเลยไง
ตอนนี้เป็นคุณนายแล้ว
นายมัน อ้าว
กี่คนครับ
เยอะครับ เยอะนี่คือไม่มี
ต่อไปท่านประธานนอมของเราได้ปรบมือต้อนรับเพื่อนสมาชิกใหม่ในห้องเรา ไม่ธรรมดานะมาไม่พอนะหล่อด้วย เอาใหม่นักเรียนคนนี้พูด ไม่ชัดพูดไม่ชัด กันค่ะเนี่ย
อังกฤษ
เอาเร็วๆเพื่อนคอยเพื่อนคอยเร็วๆเดี๋ยวโดนไม้เรียวคุณครูนะเร็วๆ ฉายาพระเอกในห้องหล่อที่สุดในห้องคืออะไรไม่รู้
สำเร็จโพธิวัน
เนมเอาผ่านเถอะผ่านเถอะเอาคนต่อไปนี่พระเอกมาใหม่
สำเริงสุขปังครับ
ว้าเป็นคนที่ยิ้มหล่อที่สุดยิ้มสวยโอ้โหยิ้มสวยคนต่อไปนายเหมือนกันค่ะ เล่นค่ะชื่อเล่น
สมบัติเย็นแพ้ สมบัติเย็นกระโทกครับนามสกุลเปลี่ยนใหม่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้มีโอกาสได้ย้ำเลย
การพูดด้วยดีเป็นบางครั้ง
ก็มีดีบางครั้ง
คนเดิมคงกระพันแล้วเหนียวด้วย ฉายาพระเอกในห้องหล่อที่สุดในห้องคืออะไรไม่รู้
สำเร็จโพธิวัน
เนม
รายงานตัวช่วงจ้า
ยังไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนคนนี้เขาคนเดิมไม่เปลี่ยนอาชื่อกันค่ะเนี่ย
อังกฤษ
เอาเร็วๆเพื่อนคอยเพื่อนคอยเร็วๆเดี๋ยวโดนไม้เรียวคุณครูนะเร็วๆ
ทำงาน
อ้าว
กี่คนครับ
เยอะครับ เยอะนี่คือไม่มี
<laughs> ต่อไปท่านประธานนอมของเราท่านรองขารายงานตัวค่ะ
พี่สองบ้านหนองเวงบ้านอยู่นอกเมืองแหละเวลาไปเรียนไปสายบ้านนอก
<laughs>
ลองวงเกาะ
คนเดิมคงกระพันแล้วเหนียวด้วยได้ปรบมือต้อนรับเพื่อนสมาชิกใหม่ในห้องเรา ไม่ธรรมดานะมาไม่พอนะหล่อด้วย
ตอนนี้มีโอกาสได้ย้ำเลย
พูดด้วยดีเป็นบางครั้ง
ก็มีดีบางครั้ง
ได้ปรบมือต้อนรับเพื่อนสมาชิกใหม่ในห้องเรา ไม่ธรรมดานะมาไม่พอนะหล่อด้วย เอาใหม่นักเรียนคนนี้พูด ไม่ชัดพูดไม่ชัด ท่านรองขารายงานตัวค่ะ
พี่สองบ้านหนองเวงบ้านอยู่นอกเมืองแหละเวลาไปเรียนไปสายบ้านนอก
<laughs> สวัสดีค่ะ
ไปทำคอนเทนต์นะ จะตัดฉันเลยไงไง
ตอนนี้เป็นคุณนายแล้ว
นายมัน
ปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ท่านผู้ช่วยแล้วต้องดูแลลูกบ้านใช่ไหมคะแกล้งใครไม่ได้แกล้งใครไม่ได้นะ แกล้งใครไม่ได้นะ รายงานตัวค่ะ
ตอนนี้มีโอกาสได้ย้ำเลย
พูดด้วยดีเป็นบางครั้ง
ก็มีดีบางครั้ง
โอ้ต้องขอบคุณสำเริงคราวหลังเธอต้องไปยืนกับเขาบ่อยๆนะ
มีสำเร็จต้องสำเร็จใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอามาใหม่เว้ย
เรื่องปกติครับ พอได้หานิดนึง
เอาท่านยืนหน่อยเข้าเยอะต้อง นิ่งนี่แท้เนาะ โอเคเพื่อนฝูงได้
เรื่องปกติครับ พอได้หานิดนึง
เอาท่านยืนหน่อยเข้าเยอะต้อง นิ่งนี่แท้เนาะ โอเคเพื่อนฝูงได้ไหนดูพระก่อนดูพระหน่อย
มีแต่พ่อกับแม่จ้า
โอเค สวัสดีท่านประธานน้อย น้องตุ๊กตาค่ะตบมือต้อนรับหน่อย
จ้าของสำเริง
รายงานหน่อยว่าเพื่อนฉันดีไหม
บอกเลยบอกเลย ย้ำเลยย้ำเลยชื่อเลย
คุณเรคุณเร
ก่อนพ่อแม่เรียกว่าไอ้ขี้เล แต่มาเปลี่ยนเป็นเล มันดูดีเพราะว่าไปคู่กันกับผมไง
อ๋อเล่นค่ะ น้องแจ๋วค่ะน้องแจ๋ว คนต่อไปค่ะฮัลโหล
อัญชลีกองตัน
อันนี้ก็คุณไปไหนดูพระก่อนดูพระหน่อย
มีแต่พ่อกับแม่จ้า
โอเคสวัสดีท่านประธานน้อย น้องตุ๊กตาค่ะผ่านเถอะผ่านเถอะคนต่อไปนี่พระเอกมาใหม่
สำเริงสุขปังครับ
ว้าเป็นคนที่ยิ้มหล่อที่สุดยิ้มสวยโอ้โหยิ้มสวย คนต่อไป
ลองพวงเกาะ
คนเดิมคงกระพันแล้วเหนียวด้วยกันค่ะเนี่ย
อังกฤษอังกฤษ
เอาเร็วๆเพื่อนคอยเพื่อนคอยเร็วๆเดี๋ยวโดนไม้เรียวคุณครูนะเร็วๆ
ชื่อเล่นอังนำค่ะ
เล่นค่ะ น้องแจ๋วค่ะน้องแจ๋ว คนต่อไปค่ะฮัลโหล
อัญชลีกองตัน
อันนี้ก็คุณนายเหมือนกันค่ะ เล่นค่ะชื่อเล่น
สมบัติเย็นแทนครับ สมบัติเย็นกระโทกครับนามสกุลเก่งใหม่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
คุณเรคุณเร
ก่อนพ่อแม่เรียกว่าไอ้ขี้เล แต่มาเปลี่ยนเป็นเล มันดูดีเพราะว่าไปคู่กันกับผมไง
อ๋อ ผ่านเถอะผ่านเถอะคนต่อไปนี่พระเอกมาใหม่
สำเริงสุขปังครับ
ว้าเป็นคนที่ยิ้มหล่อที่สุดยิ้มสวยโอ้โหยิ้มสวย คนต่อไป เอาใหม่นักเรียนคนนี้พูด ไม่ชัดพูดไม่ชัด เอาใหม่นักเรียนคนนี้พูด ไม่ชัดพูดไม่ชัด เล่นค่ะ น้องแจ๋วค่ะน้องแจ๋ว คนต่อไปค่ะฮัลโหล
อัญชลีกองตัน
อันนี้ก็คุณ สวัสดีค่ะ
ไปทำคอนเทนต์นะ จะตัดฉันเลยไงไง
ตอนนี้เป็นคุณนายแล้ว
นายมัน
ปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ท่านผู้ช่วยแล้วต้องดูแลลูกบ้านใช่ไหมคะแกล้งใครไม่ได้แกล้งใครไม่ได้นะ
ใครไม่ได้นะ
รายงานตัวค่ะ ท่านรองขารายงานตัวค่ะ
พี่สาวบ้านหนองเวงบ้านอยู่นอกเมืองแหละ เวลาไปเรียนน่ะไปสายบ้านนอก
โอ้ต้องขอบคุณสำเริงคราวหลังเธอต้องไปยืนกับเขาบ่อยๆนะ
มีสำเร็จด้วยสำเร็จใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอามาใหม่เว้ย คุณเรคุณเร
ก่อนพ่อแม่เรียกว่าไอ้ขี้เล แต่มาเปลี่ยนเป็นเล มันดูดีเพราะว่าไปคู่กันกับผมไง
อ๋อ
ลองพวงเกาะ
คนเดิมคงกระพันแล้วเหนียวด้วย สวัสดีค่ะ
ไปทำคอนเทนต์นะ จะตัดฉันเลยไงไง
ตอนนี้เป็นคุณนายแล้ว
นายมัน
ลองพวงเกาะ
คนเดิมคงกระพันแล้วเหนียวด้วย ฉายาพระเอกในห้องรอที่สุดในห้องคืออะไรไม่รู้
สำเร็จโพธิวัน
เนม
ลองพวงเกาะ
คนเดิมคงกระพันแล้วเหนียวด้วย คุณเรคุณเร
ก่อนพ่อแม่เรียกว่าไอ้ขี้เล แต่มาเปลี่ยนเป็นเล มันดูดีเพราะว่าไปคู่กันกับผมไง
อ๋อเล่นค่ะ น้องแจ๋วค่ะน้องแจ๋ว คนต่อไปค่ะฮัลโหล
อัญชลีกองตัน
อันนี้ก็คุณท่านรองขารายงานตัวค่ะ
พี่สาวบ้านหนองเวงบ้านอยู่นอกเมืองแหละ เวลาไปเรียนน่ะไปสายบ้านนอก
ตบมือต้อนรับหน่อย รายงานหน่อยว่าเพื่อนฉันดีไหม
บอกเลยบอกเลย
ฮะ
ย้ำเลยย้ำเลยชื่อเลย
คุณเรคุณเร
ก่อนพ่อแม่เรียกว่าไอ้ขี้เล แต่มาเปลี่ยนเป็นเล มันดูดีเพราะว่าไปคู่กันกับผมไง
อ๋อกันค่ะนี้
อังกฤษอังกฤษ
เอาเร็วๆเพื่อนคอยเพื่อนคอยเร็วๆเดี๋ยวโดนไม้เรียวคุณครูนะเร็วๆ ไม่ได้ปรบมือต้อนรับเพื่อนสมาชิกใหม่ในห้องเรา ไม่ธรรมดานะมาไม่พอนะหล่อด้วย
เรื่องปกติครับพอได้ฮานิดนึง
เอาท่านยืนหน่อยเข้ายืนต้อง นิ่งนี่แท้เนาะ โอเคเพื่อนฝูงได้แย่แล้วแย่แล้วสำเร็จเรา มีคู่แข่งแล้วไม่ไหวแล้วรายงานตัวค่ะ
ชื่อสุทธิบุญหมื่นไวยครับ ชื่อเล่นชื่อทิครับ